ทำไมทุกคนมีปัญหาอะไรกับพี่เชอร์คะเนี่ยพี่เชอร์อยู่โน้นไม่ได้อยู่กับหนูมาถามหนูทำไมเดี๋ยวจะโกรธจริงๆแล้วนะ แล้วพี่เป้ร้ายกาจมากแบบว่า หนูอ่ะปกติหนูขึ้น unit Candy พี่เป้อะชอบพี่เป้เอาหนูไปไว้สุดท้ายแล้วตัวเองขึ้นอะไรตัวเองขึ้น Locker Room Locker Room อยู่เพลงไหนเพลงเกือบท้ายแล้วตัวเองไปอยู่แถวไหนแถว2หนี MC ไงทุกคนคะทุกคนต้องใฝ่เรียนนะคะทุกคนจะมาโดดเรียนอะไรง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะคะเป็น passion ที่ไม่ดีเลยตื่นมาพร้อมกับความหัวร้อนไหนมันยังไงซิ
I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you ฝันจนหัวใจมันสั่น
วันนี้เมาส์คุณแม่ไหมวันนี้ไม่เมาส์คุณแม่แล้วไม่เหลืออะไรให้เมาส์แล้วเกลียมหมดแล้วตอนแรกจะเล่าอีกอ๋อสรุปรู้แล้วว่าที่มาของชื่อมิวอะมาจากอะไรแม่ก็บอกว่ามันมาจากแบบว่าเสียงลูกแมวแหละแต่แบบตอนแรกแม่จะให้ชื่อมิวเซียดูหรูป่ะดูหรูป่ะตอนนั้นหนูบอกว่าชื่อมิวอะไรนะจำไม่ได้แต่แบบแม่บอกว่าจริงๆแล้วมันมาจากมิวเซียที่แบบเป็นเปอร์เซียอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นลูกแมวเปอร์เซียก็เลยเป็นมิวเซียจำไม่ได้มิวเซียอะไรสักอย่างอ่ะแต่แบบแม่บอกชื่อเต็มมาแล้วก็โอ้โห รูรามาเฮ้ามากเลยแล้วก็งงว่าแล้วมันอีท่าไหนมันถึงมาลงตัวเป็นแบบว่ามิว <laughs> จากมิวเซีย ห่างๆกันบ้างก็ได้ คุณพี่คะช่วงโควิดเราจะมาคิดถึงกันมันก็ไม่ดีนะคะหมูไม่ได้ตัดคีเมะคัทเลยค่ะหนูไม่ได้ตัดคีเมะคัทมาเป็นผม2ชั้นมานานแล้วเป็นขนมชั้นนะคะเนี่ยแต่ทำไมดูแบบเหมือนพอหนูเปิดฟิลเตอร์ใช่ไหมผมหนูมันก็เลยแบบไม่เห็นจุดที่มันชี้ฟูอะค่ะหนูเลยไม่สามารถหนีบผมจุดที่มันชี้ฟูได้ทำไมถึงอยากเปลี่ยนชื่อไม่ได้อยาก <laughs> จริงๆเคยเล่าไปนานแล้วไม่เล่าซ้ำสองแล้วดีกว่าเพราะว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเปลี่ยนทำไมแต่แบบณ moment นั้นมันโดนล้อไงก็เลยไม่ได้ละวันนี้มีงานค่ะต้องตื่นขึ้นมาถ้าไม่แต่งหน้าไปทำงานไม่ได้งงทุกคนไม่รู้เหรอว่าหนูมีงานหรือจริงๆแล้วหนูไม่มีงานแต่หนูมีงานใช่หนูมีงานวันนี้หนูรู้สึกว่าเขาประกาศไปนี่เขาไม่ได้ประกาศเหรอเขาไม่ได้ประกาศนี่คือหนูบอกเลยนะว่าหนูนอนแล้วอะตื่นมาพร้อมกับความหัวร้อนไหนมันยังไงสิทุกคนคะทุกคนต้องใฝ่เรียนนะคะทุกคนจะมาโดดเรียนอะไรง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะคะเป็น passion ที่ไม่ดีเลยหนูอ่านรีวิวมาแล้วรู้ไหมว่าหนูเล็งตั้งแต่วันที่เปิดตัวมิวแลนด์เลยค่ะหนูเล็ง tower ไว้แล้วสักวันฉันต้องได้กิน ทำไม member ไม่ได้กิน tower กินแก้วอะอร่อยแต่กิน tower มันอร่อยกว่าเพราะมันเป็น tower ว่าวันนั้นเขาเอาไว้ให้สำหรับคนอื่นกินนะเขาเอาไว้ให้แฟนคลับกินนะ หนูก็เป็น member หนูก็อยากกินคุณพี่กลับไปเรียนค่ะใครแบบว่ามาดูเดี๋ยวเอาอันนี้หนีบเลยนะร้อนๆอยู่เลยนี่เห็นไหมผมเรียบเลย ใดๆก็ตามไม่แนะนำให้ทุกคนโดดงานโดดเรียนนะคะช่วงนี้เงินต้องใช้ความรู้ต้องมีนะคะเพื่อการเอาตัวรอดนะคะอย่ามองว่าเป็นเรื่องตลกเพราะว่าหนูจริงจังนะคะเรื่องนี้ ใช่หนูเป็นคนโหดหนูไม่ใช่คนใจดีบอกทำไมทุกคนต้องมาถามหา member คนอื่นกันหนูอยู่ตัวคนเดียวอ่ะคุณแม่หนูไม่ได้อยู่กับใครถ้าเกิดมีใครเรียกออกมานี่คือน่ากลัวเลยนะสยองเลยนะคะ หนูยังไม่เคยเรียนตัดชุดค่ะอยากลองนะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยแหละแบบถ้าเกิดสำหรับคนที่ยังไม่เคยตัดชุดนะการจะตัดชุดแรกมันต้องใช้เวลาเยอะหนูไม่ชอบไดโนเสาร์ค่ะไม่ได้เอาชุดไอตากาต้าไปค่ะเวลาเรายืมชุดเพื่อที่จะไปถ่ายถูกช็อตอะมันจะมีชุดจำกัดว่าเอ้ยคุณสามารถยืมได้เท่านี้เท่านี้เพราะว่าทีม costume เขาก็มีน้อยใช่ไหมเพราะงั้นเราเลือกมาได้แค่แบบบางชุดเท่านั้นไม่งั้น costume เขาแบกมาหมดเขาก็แบกไม่ไหวอย่างนั้น ทำไมทุกคนมีปัญหาอะไรกับพี่เชอร์คะเนี่ยพี่เชอร์อยู่โน้นไม่ได้อยู่กับหนูมาถามหนูทำไมเดี๋ยวจะโกรธจริงๆแล้วนะหนูก็อยู่ของหนูนี่ก็เอะอะโยนไปให้คนนู้นโยนไปให้คนนี้ชอบใครก็ไปหาคนนั้นค่ะ อย่าบังคับให้เขามาหาหนูเลยเขาก็ทำชีวิตของเขานู้นอยู่นี่นั่นนะคะนะ แต่ใดๆก่อนที่เราจะไปถูกช็อตนะคะเราต้องดูกันก่อนนะคะว่าเราต้องดูกันก่อนว่างานมันจะถูกเลื่อนไหมนะคะ ตอนนั้นคุยกับพี่เป้เรื่องแบบเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยคือจริงๆแล้วมันเป็นแก๊งที่แบบมารวมตัวกันได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะงั้นมันก็ไม่รู้เลยว่าเราจะกลับมาได้หรือเปล่าอย่าเรียกว่าแก๊งเลยเพราะมันคือกลุ่มคนที่แบบว่าไลฟ์ไม่ครบแล้วก็มารวมตัวกันใช่อะไรกันครับเนี่ยก็ยังคงประกอบไปด้วยคู่หู roommate นะคะที่ไม่รู้ว่าไลฟ์ครบแล้วรู้น่าจะครบแล้วแหละพี่เป้ก็น่าจะใกล้ครบแล้วพี่น้ำใสจริงๆอะครบไวมากนะเป็นคนที่ไลฟ์ครบไวมากมีหนูเนี่ยแหละค่ะไม่รู้เหมือนกันนะเข้าไปแล้วเขาก็เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยหนูก็เลยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยกับเขาด้วยแบบงงๆ
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย
มันไม่รู้เลยค่ะว่ามารวมตัวกันได้ไงนะคะแก๊งนี้ก็ยังคงแบบมันไม่ใช่แก๊ง มันคือกลุ่มคนที่มารวมกันเพราะอะไรก็ไม่รู้ง่วงง่วงง่วงแล้วโมโห เพราะว่าอยากนอนง่วงมากค่ะ แล้วพี่เป้ร้ายกาจมากแบบว่า หนูอ่ะปกติหนูขึ้น unit แคนดี้พี่เป้อะชอบพี่เป้เอาหนูไปไว้สุดท้ายแล้วตัวเองขึ้นอะไรตัวเองขึ้น Locker Room Locker Room อยู่เพลงไหนเพลงเกือบท้ายแล้วตัวเองไปอยู่แถวไหนแถว2หนี MC ไง พี่หวานก็หนีไปอยู่อันแรกสุดเลยแล้วตัวเองขึ้นอะไร โยคาเซโนะชิวาสะอันสุดท้ายแล้วหนูอะแคนดี้อะเปลี่ยนชุดแบบโลกๆวิชาตบตาของคุณพี่พวกพี่ทั้งสองคนไม่ยอมมา MC เลยแล้วแบบเอาหนูไปไว้ท้ายสุดแล้วหนูแบบ ฉันจะคุยอะไรดีแล้วแบบวันไหนที่แบบว่าเอ้ย MC แล้วมันฮาอย่างเงี้ยก็ลงมาบอกเฮ้ยวันนี้มัน work วันนี้มัน work เออพี่เป้ใช้อำนาจในทางไม่ชอบไม่ดีไม่ชอบเออพี่เป้หนีอ่ะพี่หวานก็หนีแต่แบบพี่หวานโกรธไม่ได้ไงเพราะว่าพี่หวาน เป็นกัปตันหนูโกรธพี่หวานไม่ลงหนูโกรธพี่เป้พี่เป้หนีพี่เป้หนีแล้วแบบหนูทวงนะไม่ใช่ว่าหนูไม่ทวงนะหนูแบบพี่เป้ ล็อกเกอร์รูไม่ใช่หรอพี่เป้ อืม ไม่สนจริงแล้วหนูกับไข่มุกกูซังสองหน่อ ที่แบบว่าจริงๆหนูรู้สึกว่าเอ๊ะที่ตรงนั้นมันควรเป็นที่ของฉันหรือเปล่านะฉันไม่ทำอะไรตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่พี่เป้เป็นรองพี่เป้เนียนเนียนมากแล้วตอนแรกหนูคิดว่าแบบอ่ะแฟนคลับเขารู้แล้วว่าเราจะขึ้น unit ไหนหนูคิดว่าเขาจะเปลี่ยนที่กลับให้ไม่อยู่ยาวอยู่ยาวเลย เอาจริงนะ N5 แบบไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็เกินเวลาค่ะพี่เป้แบบเอาจริงๆ member N5 แบบอยู่ตรงไหนก็เกินเวลาหมดจริงๆเราไม่สามารถคุยให้มันแบบว่าสั้นได้ไม่สามารถจริงๆจริงหนูว่าจะประท้วงขอคืนที่เดิมแล้วนะคะบอกว่าไม่ได้ทุกคนเขารู้กันหมดแล้วทุกคนเขารู้แล้วว่านี่มันคือที่ของหนู ใช่ขอที่เดิมคืนนะคะพี่เป้ Where we belong ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่า โอเคเราให้พี่เป้อยู่ที่เดิมกันดีกว่านะคะพอเริ่มเห็นแบบเรือนู่นนี่นั่นกับพี่เป้แล้วก็จะดีเหรอพี่เป้กับโมเข้ากันถ้าเกิดพี่อยากเห็นโอชิเบะพี่เป้กับ โมบายเหมือนกัน <laughs> พี่เป้อยากเป็นสีดำเหรอ <laughs> ฮัลโหลถ้าเกิดจะบอกพี่เป้ให้เป็นสีขาวพี่เป้บอกไม่ฉันจะเป็นสีดำแน่เลย จริงถ้าเกิดแบบว่าเอาจริงถ้าเกิด N5 ขึ้นแบบว่าขึ้นแบบโอชิเบะหนูว่ามันต้องหา <laughs> หนูว่ามันต้องหาแน่เลยอ่ะ อันจะ ยังไงน่ะอะไรอย่างนั้นจริงอยากแบบว่า อยากเป็น center คู่โมบายมากเลยพอได้ จริงๆเรารู้สึกแบบว่าอยู่กับโมบายแล้วแบบสบายใจอะไรอย่างนั้นเนี่ย เลยอยากแบบว่าอยากขึ้นอยากได้มีโอกาสแบบว่าเต้น อะไรนะตอนนั้นก็ฝันถึงขั้นเก็บไปฝันเลยนะว่าได้เต้นคิโบเตกิกับโมบายอะไรอย่างนั้นใช่แบบชอบมากแต่แบบอีกความรู้สึกหนึ่งก็รู้สึกว่าปันกับวีก็เหมาะกับเพลงนี้เหมือนกันเลยคิโบเตกิลีฟูลี หนูว่าหนูก็ไม่อยากแบบว่า อะไรแบบอยากเป็น center อะไรอย่างนั้นแล้วนะจริงแบบคิดว่าก็สนุกกับ theater แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วอะไรอย่างนั้น ถ้าเกิดพี่น้ำหนึ่งพี่เนยต้องเป็นเพลงอะไรดีวะถ้าปันเจนิสเหรอเชียร์อุสามั้งรู้สึกก็แบบ image สองคนนี้มันเข้ากันแต่หนูรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นปันเจนิสอยากให้เป็นเพลงคู่ไปเลยมากกว่าอยากเห็นสองคนนั้นมีเพลงคู่แล้วก็อยากเห็น ที่มันเป็นเพลงพี่น้องทะเลาะกันนะชื่อว่าอะไรนะเพลงนั้นอะอยากเห็นพี่น้ำหนึ่งกับพี่เนยอันนั้นหนูคิดว่าน่าจะเหมาะกับพี่น้ำหนึ่งกับพี่เนยพี่น้ำหนึ่งเป็นสีม่วงพี่เนยเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยเหมาะโอเคจบการแนะนำเพลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ <laughs> โอเคไปแล้วดีกว่า ไปทำอย่างอื่นแล้วดีกว่าลืมไปเลยว่าต้องทำอย่างอื่นด้วยโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อวดเก่งทำไมไม่รู้ ก็ไม่เห็นมีใครแค่ อุตส่าห์ทำเป็นไม่แพ้ ทั้งๆที่มันเจ็บมากมายกลับมา